เนี่ยก็สวัสดีครับนะครับมันคงจะถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะสอนเปิดเซิร์ฟ WarZTHSrc2 นะครับ อันนี้จะได้หรือไม่ได้ก็ผมไม่แน่ใจนะคือผมเปิดได้ปุ๊บก็นะ ลองมาสอนกันนะครับแต่มันหลักการมันก็ไม่ ต่างไปจากตรงนี้หรอกนะ
ภาษาไทยโดย
มาเกี่ยวเฮียแล้วภาษาไทยด้วย นะครับ ก็ อย่างแรกนะครับคือ ตัว Database นะครับตัว Database นี้คือเดี๋ยวผมจะสอนสร้างเลยแล้วกันนะครับ ผมจะสอนใหม่นะครับ คือไฟล์พวกเก่าเนี่ยผมจะไม่ลบทิ้งคือจะสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็จะทำตัวอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ คือตัวนี้มันได้แล้วคือกลัวผมไปแก้ไขอะไรแล้วมันไม่ได้ขึ้นมามันจะ งานเข้านะครับคือผมเลยจะสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับ อย่างแรกสร้าง ค่อยสร้างโฟลเดอร์นะครับ ไปที่โปรแกรม MySQL นะครับ คือเราจะสร้าง Database ใหม่ Database นี้หมายถึงว่า Database รวมนะครับคือรวมทั้งหมดนะครับที่เป็น Database เดี๋ยวเรื่อง Database ย่อยที่ไปสร้างในตัว Database เดี๋ยวขอจะพูดอีกทีนะครับ เอาเป็นตัวนี้ก่อน 90 จิกก็คงจะพอมั้งนะครับพอไฟล์เกมอีก 20 บิวไฟล์มาอีกประมาณก็น่าจะพอนะครับ ขนาดผมเพิ่มไป200 จิกแม่งเหลือแค่90 จิก แจกเยอะชิบหายนะครับ ผมจะกด new นะครับ สำหรับใครที่ใช้อันเก่าก็สามารถใช้อันเก่าได้นะครับแต่ถ้าอยากไป กับอะไร อยาก ไปพร้อมๆกับผมก็ทำตามแล้วกันนะครับ คือเราจะสร้างขึ้นมาใหม่เลย คำนวณด้วยว่าไดคุณพอหรือเปล่าถ้าไม่พอ ก็คำนวณดูแล้วกันนะครับ วิธีเพิ่มไดซีก็มีบอกอยู่นะในกลุ่มก็ลองหาดูหรือโพสถามใครเขาก็จะมาตอบให้แล้วกัน ตรงเนี้ยผมจะตั้งว่า new นะครับ new ก็คือจะสร้างใหม่ อันเก่ามันจะเป็น wc นะครับผมจะสร้างขึ้นมาใหม่ โอเค กด select all แล้วกด เราจะสร้างขึ้นมาใหม่เลยเนี่ย หลักการสร้างนี้ก็คล้ายๆกันนะครับตรงนี้เราจะเปลี่ยนชื่อไม่ใช่เป็น wc นะครับอย่างอันเก่า ถ้าเกิดเหมือนกันมันจะ ไม่ได้นะครับก็คือเราจะเปลี่ยนอันใหม่นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นว่าอะไร เอาเป็น เอา Warz แล้วกันครับ ตอนนั้นเราเป็น WC นะครับเราเปลี่ยนเป็น Warz โอเค ก็คือสร้าง database เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยก็คือเราสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับนี่กด next ไปได้เลย ส่วน password ผมก็จะตั้งเป็นอย่างอื่นนะครับ โอเค ก็รอมันเสร็จนะครับเดี๋ยวผมกลับมาอีกครั้งถ้าเกิดมันโหลดเสร็จ database พร้อมแล้วนะครับ นะครับตอนนี้เสร็จแล้วลืมบอกต้นคลิปนะครับก็คือตอนนี้จะเป็นการสอน เริ่มตั้งแต่ไม่ใช่เริ่มแต่แรกนะครับวิธีการลงโปรแกรมไม่ใช่นะครับคือวิธีการลงโปรแกรมก็ให้ไปหาดูตามในกลุ่มนะครับ จะมีไม่แน่ก็ดูในลิงก์นะครับที่ปักหมุดบนปักหมุดผมนะครับก็จะมีลิงก์อยู่ นะครับก็กดเข้าไป ดูวิธีการ กดเข้าไปปุ๊บนะครับจะเป็นลิงก์ผมสอนนะครับแต่ไม่ได้สอนวิธีการ ลงโปรแกรมนะแต่ใต้คลิปจะมีลิงก์ YouTube อีกอันหนึ่งนะครับที่ผมให้เครดิตเขาคือเขาสอนผมมา ผมก็เลยมาบอกต่อ แต่เขาเป็นชาวรัสเซียนะครับก็คือให้ไปดูคลิปวิดีโอเขานะครับตั้งแต่นาทีแรกจนถึงประมาณ30นาทีนะครับ พอคลิปมีความยาวเกือบ2ชั่วโมงมั้ง นะฮะ ก็ไปดูตั้งแต่1นาทีแรกจนถึงประมาณ30นาทีนะครับคือตรงนั้นจะเป็นการลงโปรแกรมนะครับที่เขาจะสอนลงนะฮะทุกขั้นตอน อันนี้ผมจะข้ามมาตรง ก็ใครมือใหม่ก็ให้ไปดูก่อนนะครับสำหรับคนที่ เปิดเซิร์ฟอันเก่าได้แล้วก็คือเป็น Source Survivor นะครับตัวอันเก่า ตัวเก่ากึกนะครับก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ โอเคตอนนี้เราสร้าง database เสร็จแล้ว พอสร้างเสร็จนะครับ ก็เราจะมาจัดการ database กันนะ วิธีการจัดการก็สามารถดูที่คลิปของคุณ ทามามะนะครับ คุณทามามะคุงก็ได้นะครับ ก็เขาจะสอนวิธีการจัดการอยู่นะครับ แต่คือมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาผมก็สอนไปเลยในตัวนะครับก็คือเอาเขามาทำนั่นแหละนะครับเขาได้สอนมาก็ต้องให้เครดิตเขา ที่ได้สอนมานะครับ โอเคนะครับ เข้ามา SQL นะครับ อันนี้เราจะ connect เป็นของอันใหม่นะครับ Warz นะครับ ตอนนี้เป็น SA นะครับ เป็นรหัสที่เราได้ตั้งเมื่อกี้นะครับ คือตัวนี้ผมจะมี Data อยู่2ตัวนะครับ ตัวอันเก่าที่เปิดได้แล้วนะครับ คือผมไม่อยากจะทำให้มันเสียหายก็คือเลยสร้างมาใหม่นะครับ โดยที่มันอยู่เหมือนกันนะครับคือสามารถใช้ได้2อันนะครับ สามารถ connect อีกอันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้แยกไว้นะครับว่ามัน แตกต่างกันยังไง ตัว Data นี้นะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ คือผม เอามาเปรียบเทียบให้เฉยๆนะครับ Data บนนี้ที่มันเขียนว่า Warz นะครับ คือ Data ที่ จะสอนเปิดนะครับ ส่วน Data นี้ เป็น Data เก่านะครับ ที่เปิดเซิร์ฟ WarZ AV2 ได้แล้วนะครับ แต่ผมจะไม่สอนผมจะไม่ใช้ Data นี้นะครับ เพราะมันเป็น Data ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แหละ คือเปิดได้แล้วนะครับ ผมก็ทำการ ไม่ต้อง connect มันนะครับ โอเค เราจะมาใช้ของ Data ที่เราสร้างขึ้นใหม่นะครับ หลักการง่ายๆครับ อย่างที่ในคลิปของคุณธรรมะ นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ไม่แน่ใจว่า ชื่ออะไรนะ ธรรมะคุงนะ น่าจะใช่ นะครับที่เขาได้สอนการจัดการ Database นะครับ คือ อย่างแรกนะครับ มาที่อันนี้นะครับ แล้วก็สร้าง new นะครับ new login นะครับ จากนั้นพิมพ์ตรงนี้นะครับ เป็น wc นะครับ underscore API underscore user ตรงนี้เป็นตัวสร้างเป็นตัว login นะครับ ที่ใช้จัดการ database นะครับ คือทางเซิร์ฟเวอร์จะเมื่อเรากดสร้างเหมือน กด create map กดสมัครสมาชิกเนี้ย แล้วก็พิมพ์อีเมล พิมพ์รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน พอกดปุ๊บ มันจะใช้ตัว user ตัวเนี้ยในการล็อกอิน เพื่อเข้าไปจัดการ database ให้ นี้ตั้งเป็น 1 2 3 4 5 6 นะครับ อย่างที่คลิปของคุณธรรมะได้บอก แล้วตรงนี้ก็ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรละครับ ก็ใส่ตามนี้นะครับติ๊กอันนี้ใส่เป็น1 2 3 4 5 6 1 3 4 5 6นะครับติ๊กอันนี้ออกกดโอเค นะครับ refresh หนึ่งครั้งก็จะได้ user ขึ้นมานะครับ จากนั้นมาที่ database นะครับ คลิกขวา new database database นี้ชื่อว่า Warz นะครับ จากนั้นนะครับกด3ไอ้3จุดเนี้ยแล้วก็ browse นะครับแล้วก็เลือก อันนี้นะครับ แต่สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับแต่นี่มัน คือ จะได้ไม่ต้องแบบบางคนก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษไง จะสามารถก็พิมพ์ได้เลยนะครับ หรือว่าจำไม่ได้ Warz API user สามารถพิมพ์ได้เลยหรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้ กด browse นะครับเลือกออกมา กดโอเคกดโอเคนะครับก็จะขึ้นมาเหมือนกัน จากนั้นปรับตรงนี้นะครับ option นะครับตรงนี้เป็น full กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ refresh หนึ่งครั้งนะครับ กดคลิกขวาตรง database Warz นะครับกด new query ก็จะได้หน้าต่างที่จะใช้สร้างตารางขึ้นมานะครับ อันนี้โหลด map PVP อยู่นะครับ map 40 กว่า map นะครับ1จิกกว่า database นะครับก็ ตัวเกมนะครับก็จะ ที่เราโหลดมานะครับจาก ที่เขาคนปล่อยมานะครับ อย่างแรกจะมีตัวเกมนะจะเป็นชื่ออย่างนี้นะครับจะมีตัวนี้ 2 ตัวนี้นะครับ SCMMO source complete อะไรแล้วแต่นะครับ จะมี 2 ตัวนี้ที่เราโหลดมา ตัวนี้จะเป็นตัวเกม ตัวนี้จะเป็นตัว SQL นะครับที่เราใช้ ผมแตกไฟล์มาแล้ว จะได้มาเท่านี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เรามาที่ order นะครับ เอ้ยไม่ใช่ มาที่อันแรกก่อนนะครับ คือมาที่ไอ้ Warz นะครับ จะกดดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ พอกดดับเบิลคลิกปุ๊บมันก็จะเด้งมาให้นะครับ หรืออยาก วิธีเร็วๆก็คือ เมื่อกดคลิกตรงนี้นะครับ New Query นะครับ ก็กดดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ จะขึ้นมาให้ หรือจะก๊อปเอาก็ได้นะครับ อย่างที่คลิปเขาได้สอนนะครับ Select all New Query วางนะครับได้เหมือนกัน จากนั้นกดนะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะครับอย่างที่ในคลิปเขาบอกว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับคือผมก็ขึ้นอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้ไปแก้อะไรนะครับก็ดูในคลิปเขาบอกว่าไม่ต้องสนใจอะไรมันนะครับ แล้วก็กด refresh นะครับ โอเคตรงนี้ลบไปตรงนี้ไม่ต้องเซฟนะครับ ขึ้นมานะครับก็จะได้ตารางขึ้นมาแล้ว โอเคนะครับ พอได้ตารางมาปุ๊บ เราจะต้องมาทำต่อนะครับ ให้มาที่ ตัวเกมนะครับ มาที่ order นะครับมาที่ script by yuri br นะครับ จากนั้นก็ทำการใส่พวกนี้ทั้งหมดลงไปนะครับ ก็ดับเบิลคลิกก็ได้หรือว่าคลิกขวา edit นะครับแล้วก๊อปแล้วไปวางใน new query ที่เราได้ทำนะครับ ผมคลิกเลยแล้วกันง่ายดีนะครับใส่แล้ว โอเคแล้วอันต่อไป แล้วอันต่อไป ให้ครบทุกอันนะครับ โอเคนะครับครบละตอนนี้ refresh อีกสักครั้งนะครับ ตอนนี้การจัดการ database เราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับต่อไปเราจะไปทำการ build ไฟล์กันนะครับ13 นาทีนะก็จบคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปจัดการ ทำการ build ไฟล์นะครับ โอเค